สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รายการ
คนบ้า
ธุรกิจ
นายสารัตน์พลศิรัตน์
ผมนายศิรินชาดำรงครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ตลาดนัด
คุณโจครับตอนนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนที่มาเดินกันที่นี่นะฮะ เราจะมาถามว่าอะไรน่าซื้อน่าขาย แล้วอะไรที่เป็นแรงจูงใจทำให้คนที่นี่นะฮะ เยอะ กันทุกคืนกันทุกคืนนะครับผม
ช่วยอย่าล็อกแรกได้ไหมคุณโจ๊ก
ผมตื่นเต้นแล้ว
แล้วก็นะอยากหาอะไรกินเหมือนกันเกี่ยวไหม
ครับเริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
เออนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรกันบ้าง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปเลยป่ะฮะ
ไป
ไป
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขายขนมปังปิ้งนะเราจะมาสัมภาษณ์พี่เขา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
โฟค่ะ
พี่โฟ โฟมดป่ะ อ่าว่าโลและและและไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
อ่าขายขนมปังขายยังไงอ่ะพี่ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งก็ถ้าหน้าธรรมดาก็สองพันห้า
สองพันสิบห้า
ใช่ถ้าเป็นกล้วยสตรอเบอรี่ก็สองพันยี่สิบห้า
อ๋อธรรมดานี่คืออะไรใส่ไข่พิเศษใส่ใจก็พองี้ปะ
ก็อาจจะใส่หมูด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ อ๋อพี่แล้วทำไมถึงคิดมาขายอ่ะชอบกินหรืออะไรอ่ะ
เป็นช่วงเวลาว่างมากกว่านะ
อ๋อช่วงเวลาว่างแล้วกลุ่มลูกค้าที่ขายได้จะเป็นช่วงอยู่ในวัยไหน
ก็ได้ทุกวัยแต่ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่น
ทุกวัย วัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ก็ทั้งหญิงทั้งชายค่ะ
อ๋อทั้งหญิงและชายโอโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ครับชื่อ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อไฮครับอ๋อครับชื่อโจนะฮะ ถามว่าทำไมถึงมาเดินที่นี่ครับผม
ก็ มันมีของหลากหลายดีแล้วก็ราคาก็ไม่แพงมากเลย
อ๋อครับแล้วมาเดินบ่อยไหมครับผม
แล้ว
ก็ก็บ่อยนะฮะ
แล้วส่วนใหญ่มาซื้ออะไรฮะ
ส่วนใหญ่
ก็ มาเดินดูพวกเสื้อผ้าของกินอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อ๋อครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ไป เนี่ยเรามาอยู่ที่ร้านน้ำฮะคือเดินเดินเหนื่อยก็กินน้ำใช่ไหมอ่ะ อ้าว น้าสวัสดีครับน้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่น
ครับครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชื่ออ๋อโอ้อ๋อได้ยินแล้วอ๋อเลย น้าน้าขายน้ำขาย ขายคิดยังไงถึงขายน้ำ
คิดยังไงอะ
เออคิดยังไง
มันเป็นของกินนะเนอะขายง่าย
อ๋อ ขายง่ายของกินขายง่ายก็ตามนั้นของกินขายง่ายก็มีน้ำใบบัวบกเก๊กฮวยมะพร้าวมะนาวลำไยแล้วน้ำอัดลมอีกแล้วส่วนใหญ่นี่ขายดีไหมฮะ
ๆมันก็พอได้นะแต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะเงียบหน่อย
อ๋อทำไมอ่ะ
เกี่ยวกับมุ้งกับม็อบอะไรเนี่ยแหละ
อ๋อ เราเราขอแบบเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์เดี๋ยวเกิดปัญหาทางการเมืองฮะ อันขอน้ำมะพร้าวก่อนเลยแก้วหนึ่งฮะ
สวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเตย
พี่เตยครับสวัสดีครับพี่เตย อ่าพี่มาเดินที่นี่บ่อยป่ะฮะ
บ่อยบ่อยบ่อย
แล้วส่วนใหญ่พี่มาซื้ออะไรครับผม
ซื้อส่วนมากก็รองเท้า
อ๋อพี่มาเดินผู้ดูผู้หญิงไหมอะพี่หรือยังไงฮะไม่เดินดูสาวเลยเหรอฮะ
เท้า
อ๋อเพราะเพราะเพราะอะไรอะพี่เพราะแฟนอยู่ตรงนั้น
แล้วพี่คิดว่าที่นี่มันมีดีอะไรทำไมคนถึงมาเดินเยอะครับผม
ของถูก
อ๋อ
ส่วนมากก็มาหาของมือสอง
ใช่ส่วนใหญ่ของถูก
มาบ่อยไหมพี่
มาบ่อย
เพราะสาวสวย
อ่ะ
<laughs>
เอาละครับ ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์กันจบแล้วนะฮะ สิ่งที่เราได้ก็คือทำไมคนถึงมาเดินที่นี่กันเยอะ ก็เพราะว่าของถูกของเยอะโดนใจวัยรุ่น แล้วก็หลากหลายเต็มไปด้วยผู้หญิงนะฮะผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมครับ
ไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวกับข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายไม่น่าใช่
อ๋อ อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับข้อสุดท้ายโอเคครับ
โอเคฮะก็ นะมาถึงขั้นนี้แล้ว
ครับ
ก็ได้รู้อะไรไปเยอะแล้วเนาะ
ใช่
เราก็ขอ ขอตัวไปช็อปมั่ง
ไป
เราถ่ายเขามาเยอะแล้วไปช็อปกันดีกว่า
And whatever, I never could ever let you go. I'm a lover above a beating heart below. And I'm riding, I'm riding as fast as this car goes. Chevy Thunder, Chevy, Chevy Thunder. Whatever, I never could ever let you go. I'm a lover above a beating heart below. And I'm riding, I'm riding as fast as this car goes. Chevy Thunder, Chevy, Chevy Thunder.
ไป